บ้านมีธุรกิจแต่ไม่ทำจึงเกิดมาเป็น Data Science อันยองมุมิกนะ จริงๆมุมิกก็อยากมาเล่าให้ฟังตั้งแต่จุดเริ่มต้นของมุมิกเลยค่ะ เอาเรื่องไหนก่อนดี อย่าไปหมดตรงนี้เหรอมหนึ่งเลยนะ ถัดมาก็มสามก็น่าจะนานไปหน่อย นั่งประดิษฐ์เครื่องกันขโมยไปส่ง ถัดมาอีกนิดนึงอ๋อมหกแล้วช่วงมัธยมก็จะได้รางวัลนู่นนี่นั่นเยอะไปหมดเลย รับบ่อยมากทั้งเด็กดีวันแม่แถมเป็นหัวหน้าห้องอีก มามาถูกทางแล้ว ตอนนั้นล่ะก็อยากเป็นนักบินมากถามว่าสอบติดไหมใช่สอบติดด้วยความที่มุมิกสายตาสั้นทำให้สายตาเกินเกณฑ์มาตรฐานจากเงื่อนไขอะไรหลาย ๆ อย่างค่าเทอมการสอบติดไม่ใช่ที่เดียวนะ ถ้าจะไม่ผิดจะมี สาม ที่มุมิกติดหมดเลย จากสายตาก็เลยอดเรียน รูปก็อาจจะมีน้อยหน่อยหาไม่เจอแล้ว แต่ก่อนก็ไม่ชอบถ่ายอะไรแบบนี้เลย มาช่วงสอบ แกด แพท ตอนนั้นคะแนนเยอะสุดก็จะเป็น แพท หนึ่งถ้าจำสถิติไม่ผิด แพท หนึ่งคนที่ได้เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ของคนในประเทศไทยค่ะ ตอนนั้นเอาจริงไม่ได้เรียนการบินก็ไม่รู้ว่าจะไปเรียนอะไรเลยค่ะ จนกระทั่งพี่สาวของมูมิกจะเข้าปอโท Data Science ประเทศอังกฤษ จนเจ๊ไปป้ายยาหมามา แล้วทำให้มุกได้มาเรียน Data Science ที่ลาดกระบังค่ะ บวกกับคะแนนคณิตของมูมิกเยอะก็ประมาณนี้แหละ